ไปขุดจิโร่กันไปขุดกลางคืนไปหาหน่อไม้ก็ไปหากลางคืน
อืม อ่า
ก็ตัวเห็นมา
อ้าว
พออยากเห็นหูมาขุดจิโร่น่ะ
อ่ะ จักโมงหรือแม่ มันสิเว้าว่าตอนใดตอนบ่ายสามหรือบ่ายยามเย็น หรือว่าผ้าเถอะ แจ้งจางปางสีขาวเปิ้นเวินนาโอ้ย
แจ้งจางปางสีขาวเปิ้นเวินนาโอ้ย
ผมบ่ได้เสพผมบ่ได้เสพที่หน้ามันเด็บก็ย้อนว่าบ่ได้นอน บ่ได้ยุ่งบ่ได้เกี่ยวบ่ได้ร้อนอิหยังทั้งนั้น ถึงหน้าตาข่อยสิเป็นแบบนี้ แต่เป็นคนดีและคิดดีเสมอมัน ต้องตื่นแต่เช้าเข้างานทุกวันก็เลยคือบ่ได้นอน ผมนั่นก็แค่สายหลอน แต่ผม บ่ได้เสพ
<laughs>
<laughs>